เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีโลกภายนอกมันก็วุ่นวายซะจน ใจเราพลอยวุ่นวายตามไปด้วย วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องพรหมวิหาร สี่ ซึ่งเปรียบเสมือนกับเข็มทิศชั้นดีเลย ที่จะนำทางให้ใจของเราเนี่ยกลับมาสงบสุข แล้วก็ยิ่งใหญ่ได้ เป็นคุณธรรมที่จะเปลี่ยนโลกข้างในของเราเนี่ยไปตลอดกาลเลยครับ เราทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรากันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมันถึงทำได้ยากเย็นขนาดนั้น คำตอบในทางธรรมะนี่อาจจะเรียบง่ายแล้วก็จี้ใจดำเรานิดหน่อยนะครับ นั่นก็เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วใจของเรามันมักจะวนกลับมาที่ตัวเองก่อนเสมอ หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่า ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละครับ แล้วยาถอนพิษของความเห็นแก่ตัวที่ว่าเนี่ย ก็คือสิ่งที่เรียกว่า พรหมวิหารนี่เองครับคำนี้ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือ ธรรมะประจำใจของผู้ประเสริฐ หรือเป็นสภาวะจิตใจของคนที่มีจิตใจสูงส่ง ที่ให้ความสำคัญกับประโยชน์ของคนอื่นมาเป็นอันดับแรก และนี่ก็คือคุณธรรมทั้ง สี่ ข้อที่เราจะมาทำความรู้จักกันแบบเจาะลึกทีละข้อเลยค่ะ ตั้งแต่พลังของความปรารถนาดี ไปจนถึงปัญญาในการวางใจให้เป็นกลาง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วเราไปเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากข้างในด้วยกันเลย ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากให้เราเข้าใจตรงกันก่อน พรหมวิหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งเลยนะครับ แต่เป็นเหมือนภาษากลางของหัวใจมนุษย์ทุกคนเลย เพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหน เราทุกคนก็ต่างอยากมีความสุข แล้วก็ไม่อยากมีความทุกข์เหมือนกันหมดจริงไหมครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเสาหลักต้นแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ เมตตา หรือพลังแห่งความปรารถนาดีแบบไม่มีเงื่อนไข คำว่าเมตตาเนี่ยไม่ใช่ความรักแบบ อืม ฉันรักเธอเพราะเธอดีกับฉันนะครับ แต่มันคือการที่เราอยากให้ทุกคนมีความสุขแบบไม่มีเงื่อนไขเลย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร หรือเคยทำอะไรกับเราไว้ ลองนึกภาพตามนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีความปรารถนาดีต่อพระราหุลซึ่งเป็นลูกชายของพระองค์ เท่าๆกับที่ทรงมีให้กับพระเทวทัตที่คอยจ้องจะทำร้ายพระองค์ตลอดเวลา เนี่ยแหละครับ คือเมตตาของจริง พลังของเมตตาเนี่ยท่านเปรียบไว้เหมือนการเอาน้ำกับนมมาผสมกันเลยครับ คือมันจะหลอมรวมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันสนิท จนเราไม่รู้สึกอีกต่อไปว่ามีเราหรือเขา กำแพงที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันจะค่อยๆทลายลงไปเองเลยครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆครับ คือลองจินตนาการถึงภรรยาคนหนึ่งที่สามีไปมีคนใหม่ แทนที่จะโกรธแค้นนะครับ เธอได้รับคำแนะนำให้ลองทำสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย คือให้แผ่เมตตาไปให้ผู้หญิงคนนั้นทุกวัน ทำอยู่แค่สิบวันเท่านั้นครับ แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น คือใจของภรรยาใหม่คนนั้นกลับอ่อนลงเอง เกิดความสงสาร แล้วก็ตัดสินใจถอยออกมา นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยนะครับว่า เมตตาสามารถเปลี่ยนใจคนได้โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดรุนแรงแม้แต่คำเดียว แล้วผลลัพธ์ของการมีเมตตาคืออะไรล่ะ โอ้โห พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึง สิบเอ็ด ข้อเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยนะ อย่างเช่น นอนหลับก็ฝันดี ตื่นมาก็สดใส ไปจนถึงการเป็นที่รักของทุกคน ไม่ใช่แค่มนุษย์นะ แม้กระทั่งเทวดาก็ยังคอยคุ้มครอง และที่สำคัญสุดๆเลย คือมันทำให้จิตใจเราสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น เรียกว่าเป็นการลงทุนทางใจที่ให้ผลตอบแทนแบบคุ้มค่ามหาศาลจริง ๆ ครับ มาดูกันต่อที่เสาหลักต้นที่สองกันเลยครับ กรุณา ซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความปรารถนาดีของเราเนี่ยได้ไปเจอกับความทุกข์ของคนอื่นเข้า ถ้าเมตตาคือการอยากให้เขามีความสุข กรุณาก็คือความรู้สึกที่ว่าทนเห็นเขามีทุกข์ไม่ได้ครับ ในคัมภีร์ท่านเปรียบไว้เหมือนกับใจของคนดีที่มันสั่นสะเทือน เมื่อเห็นคนอื่นเจ็บปวด คือมันไม่ใช่แค่สงสารแล้วก็จบไปนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ผลักดันให้เราต้องลุกขึ้นไปทำอะไรสักอย่าง เพื่อจะช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นให้ได้ และเสาหลักต้นที่ สาม ครับ มุทิตา หรือความพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ซึ่งข้อนี้แหละครับที่มักจะเป็นคุณธรรมที่ฝึกฝนได้ยากที่สุด เพราะมันมีขั้วตรงข้ามที่ทรงพลังมากๆซ่อนอยู่ นั่นก็คือความริษยาค่ะ ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้สิครับ ด้านหนึ่งคือจิตใจที่เต็มไปด้วยมุทิตา คือความยินดีกับคนอื่น มันก็เหมือนต้นไม้ที่ผลิดอกออกผลงดงาม มีแต่คนอยากเข้ามาใกล้ชิดใช่ไหมครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือใจที่เต็มไปด้วยไฟริษยา มันก็เหมือนต้นไม้ที่แห้งตาย มีแต่ความอ้างว้างโดดเดี่ยว ผลลัพธ์ในชีวิตมันต่างกันคนละขั้วแบบนี้เลย เพื่อให้เห็นภาพโทษของความริษยาได้ชัดขึ้นไปอีก ผมจะขอเล่าเรื่องของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ชื่อพระโลสกติสสะนะครับ ในอดีตชาติชาติหนึ่ง ท่านเคยบวชเป็นพระ แล้วเกิดความรู้สึกไม่พอใจพระอาคันตุกะที่มาเยี่ยม กลัวว่าคนจะไปนับถือพระรูปนั้นมากกว่า ด้วยความริษยาเพียงแค่ชั่ววูบเดียวเท่านั้นครับ ท่านก็เลยแกล้งทำให้อีกฝ่ายไม่ได้ฉันอาหาร โดยเอาอาหารที่โยมฝากมาไปทิ้งซะ แล้วใครจะไปเชื่อครับว่า การกระทำด้วยความริษยาเพียงแค่ครั้งเดียวนั้น มันส่งผลกรรมที่ตามมาอย่างยาวนานมหาศาลทำให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานไปถึง ห้าร้อย ชาติเลยทีเดียวครับ และในชาติสุดท้าย ซึ่งเป็นชาติที่ท่านได้บรรลุธรรมแล้วเนี่ย ผลของกรรมก็ยังตามมาอย่างหนักเลยครับ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ก็ทำให้ครอบครัวยากจนสิ้นเหนือประดาตัว และที่น่าสงสารที่สุดก็คือ ตลอดทั้งชีวิตของท่านไม่เคยได้ฉันอาหารอิ่มเลยแม้แต่มื้อเดียวครับ เพราะอาหารมักจะหายวับไปจากบาตรหรือไม่คนอื่นก็จะมองเห็นว่าบาตรเต็มแล้วอยู่เสมอ จนกระทั่งในวันสุดท้ายของชีวิตครับ พระอาจารย์ของท่านคือพระสารีบุตร ต้องมาประคองบาตรไว้ให้ด้วยตัวเอง ท่านถึงได้ฉันอิ่มเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตก่อนที่จะปรินิพพานไป โอ้โห นี่เป็นอุทาหรณ์ที่ทรงพลังมากนะครับ ที่คอยเตือนใจเราว่า พลังของความริษยานั้นมันน่ากลัวขนาดไหน และทำไมเราถึงควรต้องฝึก มุทิตาหรือความยินดีกับคนอื่นให้เป็นนิสัย จากเรื่องราวของพระโลกสกติสะเมื่อกี้นี้ เราได้เห็นผลของกรรมที่เกิดจากความริษยาอย่างชัดเจนมากเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันล่ะ ถ้าเราไปเจอสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เราควรจะวางใจของเรายังไงดี นี่คือสิ่งที่หลักธรรมข้อสุดท้ายอุเบกขาจะมาสอนเราครับ มีคำเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งมากครับ บอกว่า สนิมที่กัดกร่อนเหล็ก เกิดจากเนื้อในของเหล็กเอง น้ำที่ทำให้เรือจม ไม่ใช่น้ำนอกเรือ แต่เป็นน้ำที่รั่วเข้ามาในเรือ มันหมายความว่ายังไงครับ มันคือการยอมรับความจริงที่ว่า หลาย ๆ ครั้งความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันมีต้นตอมาจากการกระทำหรือที่เราเรียกว่ากรรมของเขาเองนั่นแหละครับ อย่างเช่นเรื่องของอุบาสกมหาการที่เป็นคนดีมาตลอดทั้งชีวิต แต่สุดท้ายกลับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโจร แล้วก็ถูกรุมตีจนตาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า นี่คือผลจากกรรมในอดีตที่เขาเคยไปใส่ร้ายคนบริสุทธิ์ไว้ อุเบกขาในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่สงสารนะครับ แต่คือการวางใจเป็นกลาง ยอมรับว่านี่คือผลของกรรม ที่เราไม่สามารถจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้ว เพื่อให้ใจของเราไม่ทุกข์ร้อนไปกับสิ่งที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเราครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้จักเสาหลักที่แข็งแกร่งทั้ง สี่ ต้นนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะนำมันมาปรับใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจริง ๆ ได้ยังไง มีคำเปรียบเทียบที่คมคายมากครับ ท่านบอกว่าชีวิตเราเหมือนการขี่ม้าขาวชมวิวเพลินๆ แต่เราอาจจะลืมไปว่ามีหมาดำฝูงหนึ่งกำลังไล่กวนเรามาจากข้างหลัง หมาดำที่ว่านี่ก็คือกรรมไม่ดีที่เราเคยทำไว้นั่นเองครับ ทางเดียวที่จะรอดได้ก็คือเราต้องควบม้าขาว หรือกรรมดีของเราให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อหนีให้พ้นจากเงาของอดีตที่จะตามมาทันเราให้ได้ แล้วเราจะเริ่มฝึกได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ นี่คือเครื่องมือง่าย ๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ลองเริ่มต้นด้วยการท่องบทแผ่เมตตาสั้น ๆ เหล่านี้ในใจทุกวันดูนะครับ เพื่อเป็นการปรับเคลื่อนความคิดของเราให้ตรงกับคุณธรรมแต่ละข้อ ตั้งแต่การส่งความปรารถนาดีให้ทุกคน ไปจนถึงการเตือนตัวเอง ให้ยอมรับในกฎแห่งกรรม ดังนั้น พรหมวิหาร สี่ จึงไม่ใช่แค่หลักธรรมที่อยู่บนหิ้งนะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราจากข้างในได้อย่างแท้จริง การฝึกฝนคุณธรรมเหล่านี้ จะทำให้เราเป็นเหมือนพรหมที่เดินอยู่บนดินได้เลย คือมีความสุขสงบในทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญไตรสิกขา เพื่อนำพาตนให้พ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสารโดยพลันเทิน